อาชีพที่ปรึกษานะคะ เป็นอาชีพที่ต้องทำด้วยหัวใจ ต้องมีความจริงใจต่อลูกค้าแล้วก็ต่อตัวเองด้วยนะคะ เป็นการที่ทำอาชีพเนี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตเลยนะคะ แล้วก็นำข้อมูลที่ถูกต้องไปแนะนำไปแบ่งปันให้กับลูกค้า คนที่จะเป็นที่ปรึกษานะคะ อย่างแรกเลยที่จะต้องมีก็คือความจริงใจต่อลูกค้า ต้องรู้จักตัวเองด้วยนะคะ ว่าจิตวิญญาณเราเนี่ยชอบงานนี้หรือเปล่า แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจที่จะแบ่งปันข้อมูลที่ถูกต้องให้กับลูกค้าหรือเปล่า และเราต้องรู้ด้วยนะคะว่าตัวเราเองเนี่ยรู้อะไรหรือไม่รู้อะไร ถ้าเราไม่มีความรู้หรือมีความเชี่ยวชาญในเรื่องที่เรากำลังจะไปให้คำปรึกษากับลูกค้านะคะ เราอาจจะกำลังพาคนหมู่มากหรือลูกค้าเนี่ยไปผิดที่ก็ได้นะคะ จากคำแนะนำของเรา ฉะนั้นเวลาเราไปให้คำปรึกษากับลูกค้าเนี่ยเราต้องรู้ลึกรู้จริงนะคะ แต่ถ้าไม่รู้ต้องไปนำข้อมูลหรือไปหาข้อมูลมาแชร์มาแบ่งปันในสิ่งที่ถูกต้อง ต้องไม่แชร์ในสิ่งที่ผิดในข้อมูลต่างๆด้วยค่ะ เพราะว่าอาจจะกระทบต่อองค์กรของลูกค้าก็ได้ หรือบางเรื่องนะคะ อาจจะทำให้องค์กรลูกค้าเกิดความเสียหายเป็นอย่างมากเลยก็ได้ค่ะ ถ้าอีซังนะคะเดินเข้าไปในองค์กรของลูกค้าแต่ละองค์กรแล้ว ถ้าไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยอีซังจะต้องมาหาข้อมูลก่อนนะคะ แล้วค่อยไปให้คำแนะนำกับลูกค้า จะไม่พูดไปสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ จากข้อมูลที่ไม่จริง แล้วก็ต้องทำการบ้านอย่างมากๆเลยค่ะ เวลาอีซังจะเข้าไป consult แต่ละครั้งอีซังจะต้องวางแผนนะคะ วางแผนงานก่อนว่าวันนี้เราจะไปพูดในเรื่องอะไรนะคะ หัวข้ออะไร topic อะไร แล้วก็ไปพบใครในแต่ละ session ที่เข้าไป consult ให้กับลูกค้าด้วยอีซังก็จะทำการบ้านแล้วก็ทำข้อมูลนะคะ เพื่อที่จะไปแชร์กับลูกค้าก่อนอีซังก็จะเข้าไปพูดคุยสอบถามข้อมูลจากทีมงานของลูกค้าหรือพนักงานเนี่ยค่ะ เพื่อได้ข้อมูลมาให้มากที่สุดนะคะอีซังจะเป็นคนที่แบบว่าไม่หูเบานำมาวิเคราะห์ว่าเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรสาเหตุเกิดจากอะไรนำมาวิเคราะห์แล้วก็ไตร่ตรองแล้วก็หาข้อมูลก่อน แล้วก็ค่อยไปให้คำแนะนำกับลูกค้า เพราะว่าหลาย ๆ องค์กรก็จะมีปัญหาแหละนะคะ ไม่ใช่เราเข้าไปแล้วองค์กรลูกค้าจะสวยหรูเลยใช่ไหมคะในฐานะที่เราเป็นที่ปรึกษาเราก็ต้องหาข้อมูลแล้วก็วางแผนนะคะ ในการให้คำแนะนำแล้วก็แก้ปัญหาให้กับลูกค้า อันไหนที่เราไม่รู้ข้อมูลจริงก็จะสอบถามผู้ที่เชี่ยวชาญหรือทีมงานที่เชี่ยวชาญของลูกค้าก่อนว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เกิดจากอะไรสาเหตุเกิดจากอะไรก็จะค่อยๆนำมาวิเคราะห์ในเรื่องข้อมูลนะคะอีซังค่อนข้างจะให้ความสำคัญมากๆ เพราะว่าเรากำลังทำงานอยู่กับคนนะคะ เราจะไม่สามารถที่จะพูดไปเรื่อยหรือข้อมูลที่ไม่จริงอย่างเงี้ยค่ะอีซังก็จะค่อนข้างจะไม่ค่อยสื่อสารในสิ่งที่ไม่จริงหรือไม่ถูกต้องนะคะ หรือบางทีได้รับสารมาข้อมูลอาจจะผิดเพี้ยนไป เราก็ต้องมาไตร่ตรองหรือวิเคราะห์ก่อนเพราะว่าเรื่องของข้อมูลหรือข้อมูลต่างๆ ที่ถูกแชร์มาเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดอ่อนหรือเรียกว่า sensitive ก็ได้ค่ะ เพราะเรากำลังทำงานกับคนนะคะ เราก็ต้องมีจรรยาบรรณมีความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็มีความยุติธรรมไม่กล่าวหาหรือไม่ใส่ร้ายป้ายสีใคร จนกว่าจะได้ข้อมูลหรือข้อเท็จจริงที่จริง ๆนะคะ ในการที่จะฟังเรื่องราวต่างๆ ของแต่ละสารที่สื่อมาจากทุกมุม ไม่ว่าจะเป็นจากมุมผู้บริหาร จากมุมพนักงาน จากมุมลูกค้าก็ดี หรือเอามา ตกผลึกนะคะ เอามา grouping ว่าสิ่งที่ได้รับสารมาเนี่ยเราควรจะแนะนำไปในทิศทางไหน แล้วก็อะไรคือสิ่งที่ถูกต้องมากที่สุด แม้จะมีบางเรื่องนะคะที่ที่ปรึกษาให้คำแนะนำไป อาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนั่นแหละนะคะ หรือไม่ถูกต้องบางทีนะคะ ก็อาจจะมีความเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในข้อมูลที่ที่ปรึกษาแชร์ไป แต่ว่าที่ปรึกษาก็จะไม่ขัดนะคะ ก็จะฟังแล้วก็รับฟังมาเพื่อพิจารณาวิเคราะห์ต่อ แล้วก็มีจุดที่จะโน้มน้าวในข้อมูลแต่ละส่วนนะคะ แล้วก็สารแต่ละบุคคลเนี่ยมาเชื่อมกันจนเกิดเขาเรียกว่า win-win นะคะ ในการที่จะนำไปใช้แล้วก็ให้คำแนะนำแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยเกิดการที่นำมาเป็นประโยชน์ต่อองค์กรให้มากที่สุด และลดการขัดแย้งให้มากที่สุด ที่ปรึกษาจะไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกกับทีมงานในองค์กรนะคะ เราต้องให้ความเป็นกลางหรือความยุติธรรมกับทุกฝ่าย แล้วก็เขาเรียกว่ามีความเป็น empathy ด้วย หรือก็มีความเด็ดขาดด้วยในบางเรื่องนะคะ จะไม่ใช่แบบหย่อนไปทุกเรื่องในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อันนี้ที่ปรึกษาก็จะค่อนข้างจะวิเคราะห์เยอะแล้วกลับมาทำการบ้าน ซึ่งค่อนข้างจะละเอียดอ่อนมากในเรื่องของการตัดสินใจต่างๆ ในเรื่องข้อมูลนะคะ เรื่องที่มันจะกระทบต่อองค์กรหรือบุคคลไหม อันเนี้ยที่ปรึกษาก็เลยต้องทำการบ้านอย่างหนักมากในการที่จะเข้าไป consult กับลูกค้า แล้วก็มีความที่อยากจะให้เราเนี่ยไปช่วยแก้ปัญหาจริงๆ ที่ปรึกษาก็พร้อมผลักดัน แล้วก็ทำในสิ่งที่ทำให้องค์กรขับเคลื่อนหรือเติบโตไปได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญต้องไม่ทำให้พนักงานรู้สึกว่าเราไปกดดันด้วยนี่ค่ะ ก็ค่อนข้างจะต้องศึกษาข้อมูลต่างๆ ของลูกค้าอย่างมากเลยแหละ เพราะว่าแต่ละองค์กรก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็วัฒนธรรมองค์กรจะไม่เหมือนกัน AieZang ก็จะทำการบ้านนะคะ ทุกที่เลยก่อนที่จะเข้าไปให้ consult กับลูกค้าให้คำปรึกษาต่างๆ